Toodaloo I'm back again. Yeah, with some more Silksong, baby. ลงมาข้างล่างมามึงอยากมามากใช่ไหมฮะ เอ้า What the fuck is that?
Two thousand years later.
เอาตรงไหน
มึงต้องเปิดมึงต้องดูไอ map อันนั้นอะอะไรวะ map นี่ข้างบนข้างบนสุดต้องเปิด map นี้
มึงเอาจริงดิ
แล้วก็ถ้ากูจำไม่ผิดมึงเห็นมึงซูมมึงซูมไปตรง map อะมันจะมีช่องมันจะมีสักเอ้ยมึงต้องขึ้นไปมึงเห็นขวาบนไหมขวาบนของ map อะ
เนี่ยนะ
ขวาบนตรงนั้นน่ะมันจะมี white key เว้ยมึงต้องไปเก็บ white key ก่อนแล้วมึงก็ลงมาตรงกลางล่างอะตรงกลางล่างมันจะมีลิฟต์ลงไป
โอเค
แล้วมึงแล้วมึงก็ค่อยลงไปที่ Underwork แล้ว Underwork อ่ะมันจะไปทางไปต่อไปเอา Calling Line
อ๋อ
ลงได้ Calling Line แล้วมึงก็ต้องกลับไป The Slab ที่ warp แล้วก็ออกซ้ายไปออกซ้ายไปใช้ Calling Line แล้วก็มึงก็ปากัวไปเอา
แล้วเช็ดกูได้ค่ะ สารจาก guideline มาแล้ว Oh my god! Is it a fucking boss? Yes, it is. <laughs> ก็ลืมนั่ง Oh my god, I'm so dumb. I'm so fucking dumb. อ่า shit แม่งตอนสุดท้าย fuck คือเกือบแล้ว oh no ไม่ได้ยากไม่ได้ยากไม่ได้ยากฮะ โอ้ยแม่ง เอาใหม่เมื่อกี้กู <laughs> กูนึกว่ามันจะฟิวชั่น What the fuck คุณอิสนากิลอง quest ส่งของยังครับ สนุกนะ ยังเลยครับ ยังไม่เคยเจอเลยครับ quest ส่งของอันไหนล่ะครับ ถ้าตายกูวิดพื้น ถ้าตายกูวิดพื้น กูจะไม่ตาย What the fuck is that? Please, just one more. Just one more. One more time. เป็นไงล่ะ Yes! Yes! เมื่อกูไม่อยากวิดพื้น พลังกูก็จะเพิ่มขึ้น <laughs> Thank you very much. ขอบคุณมาก ๆ เดี๋ยวเราจะลองลงไปข้างล่างดีกว่า ถ้าเกิดกูโดนไอ้ฟันเฟิร์นตรงนี้คืออะไร อ่า Are you What the fuck was that? มันตีจากด้านบน มันสะบัดขึ้นลงบนลงล่าง โอเค กูตายแล้วก็เพิ่มให้เป็นสามทีนะฮะ เนื่องจากเราเราต้องเปลี่ยนอันนี้หน่อยแล้ว มันจะได้แบบตึงๆหน่อย เราได้มีผ้า เราได้มีผ้าที่ไว้แบบรองพื้นไว้แล้วนะฮะ เราก็ต้องทำการวิดพื้นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค โอเค Let's go. Let's go. Just die, you bitch. โอ้ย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 กูไม่อยากไปตรงนี้แล้ว หนึ่ง สอง สาม Oh my god, what a fucking combo นะ Oh my god โอ้ โอ้ สามครั้งเลยไอ้เหี้ย หยุดก่อน หยุด อันนี้นับสามละสาม ถ้าตายอีกเป็นหกเชื่อกูป่ะกูจะไม่ตาย อ๋อโรซาลี่ เราเสียตังค์ เพื่ออะไร เพื่อลีฟ Oh my goodness กูเหลือเลือกแค่หนึ่งเดียวในใจคุณแล้วอ่ะ you know Oh how the fuck are we gonna go there bro อย่าจุก Fuck ละกูต้องจัดพื้นที่อีกแล้ว มา จัดพื้นที่ เอาสักเล็กสักน้อย เล็กน้อยสักนิดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอ้ยโอ้ยลงไปข้างล่างแบบ ชิวๆโอ้ เฮ้ยนานาคุ้นๆนะ โอ้ I'm so dumb. <laughs> กูน่าจะโดนหก ใช่ กูโดนหก Fuck. Oh my god. Six try. Try. หก ที วิดพื้นหกที ที you you hear me right หกที สาม สี่ ห้า หก ห้า เก็บ เก็บไว้ก่อน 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 สามที อ่ะจำ สามที เย้ เย้ สามที อือหือ อือหือ กูไม่ตายแน่นอน สอง สาม สี่ ห้า หก สามที เฮ้ยกูตายอีกจะเป็นหกที โอ้ โอ้ I hate this place so much. I hate this place so fucking much. กูเกลียดทางเฮียนี่อ่า like I don't know why they give me สักทำไมมึงต้องให้คามิคาเซ่เยอะขนาดนี้ I don't know. หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก Oh my god, are you kidding me? Are you kidding me? Are you kidding me? Kidding me? น้องๆกูมันก็ผ่านอะไรกับความยากมาแล้วเว้ยไอ้เน็ก น้องกูมันก็ผ่านอะไรกับความยากมาแล้วเน็ก เน็กกูมันควมึงมันควรชวนน้องมึงมาเล่นเองนะเน็ก เน็กน้องๆมันไปไกลกว่ามึงแล้วนะเน็กอ๋อ shit มึงคิดว่ากูไม่รู้หรือไง สอง สาม สี่ ห้า หก กูไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วไอ้เหี้ยมัน One, two, three, four, five, six. Oh my god, I'm, I'm surviving! I'm surviving! I wanna be the hero! I wanna know the machine and put it on tonight. Oh, oh my, ทำไมกูได้พลังแล้วเฮ้ย Oh my fucking god! Oh my fucking god! I will not die to this shit, man.